ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน เฮ้ย แน่บางคนตกใจ เฮ้ยพี่เอา พี จี ไปเอา BG Daiwa มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่มีขายแล้วนะพี่ ไม่ใช่ครับ ดูดีๆ นี่ BG Zero ครับ เอามารีใหม่นะครับ สเปคเทพ สเปคเทพ เอามารีใหม่นะครับ จัดลูกปืนแบบจุกๆนะครับ จัดห้องเบรกให้ใหม่ ไม่ต้องกลัวนะครับนะมีเข้ามาครบทุกไซส์นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมทำรีวิวตัวเต็มไว้แล้ว ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เอาฟังเสียงหน่อยนะดูดิ เหมือนยันเงาอ่ะ ขนาดเสียงยังเหมือนอ่ะ ขนาดเสียงยังเหมือน บี จี Daiwa อ่ะดูข้างในนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าแบบโถพี่โม้เปล่า ดูแกนครับ ดูแกนครับ นี่บัลเลอร์เฮิมเบิ่มนะครับ กิ๊กเสียงนะใครที่เป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับตกปลามาสักสิบยี่สิบปีแล้ว เอาไปแต่งเสียงครับ แล้วคุณจะนึกถึงความหลังเลย เสียงมันจะกรี๊งลั่นทุ่งเลยครับ นี่ขนาดเสียงเดิมๆนะครับเนี่ย รับรองครับ กรี๊ดลั่นทุ่งนะครับอ้าวมีเข้ามาตั้งแต่เบอร์สิบสามเลยนะครับอ่ะเริ่มเลยละโอ้โหหยิบให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับ เบอร์สิบสามครับ นี่ body เป็นเหล็กนะครับ เป็น metal body นะครับ สีดำ spool ทองตรงคอนเซปต์นะครับ บี จี นะครับ บี จี คือตำนานของรอกตกปลาไทยเลยนะครับ ใครที่ตกปลามา สิบยี่สิบ ปีเนี่ย ไม่มีใครต้องไม่รู้จักแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ กดเปิดฝาได้ครับ ปั๊บ โอ้ยเหมือนยันเงานะครับ แต่ราคาโคตรประหยัดนะครับ ราคาโคตรประหยัด เมื่อก่อนผมขาย บี จี สิบสาม ไดว่านะครับ อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้จัดไปเลยครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ด่วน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 ๆสวย ใครที่จะซื้อไปตีเหยื่อปลอมตีได้นะครับ เพราะ spool เขาเป็นทรง long cast แล้วนะครับ อ่า บี จี สิบห้า ครับ ขวัญใจสายแข่งสวายนะครับ ขวัญใจสายแข่งสวายนะ ไปแต่งเสียงให้มันลั่นๆหน่อย เอาไปแต่งเสียงให้มันลั่นๆหน่อยนะครับ ขวัญใจสายแข่งสวายเลยตัวนี้นะครับหกลูกปืนครับ หมุนแล้วก็จะบอกว่ามันไม่แกว่งเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของรอกแบบนี้ก็คือมันต้องมีดุ้งๆหน่อยนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเพราะว่าใส่เป็นลูกปืนวันเวการตีกลับนะครับ แขนเป็นระบบเกลียวนะครับ knob จับเป็นไม้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มความวินเพื่อรักษาความวินเทจไว้ไม่ใช่เพื่อเพิ่มนะ ก็คุ้มดีครับ ใครที่จะซื้อให้คุณพ่อนะครับ ที่แบบมีอายุหน่อยซื้อไปฝากนะครับ ก็ตัวนี้ผมมองว่ามันก็เป็นของขวัญที่ดีนะครับ ถ้าคนมีอายุนิดนึงอ่ะเขาจะชอบกันเพราะว่ามันวินเทจนะครับ มันจะตรงยุคของเขาพอดีนะครับ ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อก่อนขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้มาทำใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ body เหล็กนะครับ ไม่ต้องกลัวหัก ไม่ต้องกลัวแตกเลย นอกจากว่าเคลี้ยงลงมาเนี่ย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ BG ยี่สิบ ครับ หลายคนรอคอยนะครับ หลายคนรอคอยสายเขื่อนสายแม่น้ำสายชายฝั่งจัดได้เลยครับ BG ยี่สิบ จัดโปรนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นครับ เมื่อก่อนอยู่ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับ จัดโปรไปเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นอ่าคือรอกแบบเนี้ยหนึ่งเลยต้องยอมรับก่อนนะครับ มันไม่เบาหรอกนะครับ คนที่ซื้อรอกแบบนี้เขาไม่ได้ต้องการความเบาครับ เขาต้องการความถึกความทนนะครับ แล้วก็ความวินเทจของมันความคลาสสิกนะครับ เบรกโหดๆนะเบรกจะบอกเบรกโหดก็ไม่ได้ คือเมื่อสิบปีที่แล้วอะเบรกมันโหดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีรอกที่ถูกพัฒนาออกมาเยอะแล้วนะครับ เรื่องเบรกก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่เรื่องความแข็งเรื่องความเท่เรื่องความวินเทจเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ากินขาดแน่นอนนะครับ และราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะ BG สามสิบ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ จะ ยี่สิบ หรือจะ สามสิบ อันนี้อยู่ที่เรา แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะกด สามสิบ ไปเลยทีเดียวนะครับ สายเขื่อนสายแม่น้ำก็จะกด สามสิบ กันเลย ทีเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่า spool มันจะใส่เอ็นได้เยอะหน่อยนะ ใครที่จะไปซื้อบาเน็ก เอส เอ็กซ์ เนี่ยลองมองตัวนี้ครับ ผมมองว่าถ้าเอาไปเรียงกันเลยนะโอ้โหโคตรสวยอะโคตรแจ่มนะครับ เอาไปเรียงกันแบบตกเขื่อนนักสิบคันยี่สิบคันนะครับ โคตรแจ่มนะครับ จัดไปเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ว่าตะกี้ให้ดูแกนไปแล้วนี่ให้ดูอีกรอบก็ได้ แกนโคตรใหญ่ แกนโคตรใหญ่ บอกได้แค่นี้แหละนะครับ คุ้มมาก แล้วมีมาแค่เบอร์ละ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ มีมาแค่เบอร์ละ ยี่สิบ ตัวเท่านั้น ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ ใครที่จะซื้อไปเป็นของฝากคุณลุงคุณคุณน้าคุณอา คุณพ่อ พ่อตา ได้หมด ได้หมดนะครับ คุ้ม คุ้มนะครับ มีแค่ ยี่สิบ ตัวแหละนะครับ แต่อยากจะจัดให้ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ